ต่อมาองค์นี้ครับ องค์นี้นะครับน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ แมนทำลงค่อนข้างบ่อยนะครับ เป็นเหรียญพลับพลาหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะ ออกในปีหนึ่งสี่นะครับ องค์นี้นะครับ พี่เพื่อนๆนะครับ เป็นบล็อกตารางนะครับนี่สังเกตสเกลนะครับนี่เห็นไหมบล็อกตารางบล็อกตารางจะแพงกว่าบล็อกสายฝนนิดนึงนะครับ อยู่ที่ความสวยนี่ดูดูนะครับนี่ดูหน้าดูตา คือพิมพ์ทรงเหมือนกันหมดนะครับ แค่มีเส้นคล้ายๆตารางนะครับเนี่ยอยู่บริเวณบริเวณใบหน้าของหลวงพ่อแดงนะเนี่ยอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยเส้นสเกลนะครับ เฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็ปกตินะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ พี่เพื่อนๆนะครับ จดจำภาพจดจำราคานะ เหรียญพลับพลาหลวงพ่อแดงนะบล็อกตารางแบบนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์สักพันห้าบวกลบนะครับ พี่เพื่อนท่านใดมีนะครับ ส่งมาขายแมนได้ เหรียญพลับพลาหลวงพ่อแดงปีหนึ่งสี่แบบนี้นะ ต้องเป็นบล็อกตารางนะครับ ถึงจะราคาขยับได้นะครับ แบบนี้นะครับ พี่เพื่อนท่านใดมีนะครับ แมนก็ยินดีรับเช่า ส่งมาขายแมนได้ เหรียญพลับพลาบล็อกตารางครับ